สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงบรรยายความรู้เรื่องโรคมะเร็งพระราชทานแก่นักศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาเอก สถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นครั้งที่สาม วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกา สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารสถาบันบัณฑิตศึกษาจุฬาภรณ์เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร ทรงบรรยายเรื่องการเกิดโรคมะเร็ง อองโคจิเนซิส พระราชทานแก่นักศึกษาระดับปริญญาโท และปริญญาเอกชั้นปีที่หนึ่งและสอง สาขาวิชาพิษวิทยาสิ่งแวดล้อม และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ชีวภาพประยุกต์ อนามัยสิ่งแวดล้อม สถาบันบัณฑิตศึกษา จุฬาภรณ์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นครั้งที่สาม โอกาสนี้ทรงบรรยายในหัวข้อการควบคุมการเพิ่มจำนวนของเซลล์ และการเกิดเซลล์ตาย และเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็ง โดยทรงบรรยายเกี่ยวกับความสำคัญของวัฏจักรของเซลล์ หรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์ ซึ่งมีสี่ระยะ ในแต่ละระยะจะมีจุดที่ตรวจสอบและควบคุมความถูกต้อง และคุณภาพการทำงานของเซลล์ ความสำคัญของกระบวนการส่งสัญญาณเข้าสู่เซลล์ ที่นำไปสู่การตอบสนองของเซลล์ภาวะที่เซลล์เข้าสู่ความชราภาพหรือเรียกว่า senescence และกระบวนการตายที่เรียกว่า apoptosis ซึ่งปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้มีความสมดุลและเหมาะสม หากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการควบคุมในระบบเหล่านี้ จะนำไปสู่การเกิดมะเร็งได้ เซลล์มะเร็งมีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องปรับรูปแบบของกระบวนการทางชีววิทยาของเซลล์ ซึ่งประกอบด้วยปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นตามลำดับ เพื่อช่วยรักษาสมดุลในร่างกาย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่อให้นำเข้าสารอาหารเพิ่มมากขึ้น สำหรับนำไปสร้างสารที่จำเป็น รวมถึงพลังงานให้เพียงพอกับความต้องการของเซลล์มะเร็งโดยความเข้าใจในเรื่องชีววิทยาของเซลล์มะเร็ง ตลอดจนกลไกในแต่ละขั้นตอน หรือกระบวนการเจริญเติบโตการเพิ่มจำนวนเซลล์นั้น จะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็ง ตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นไปจนถึงการพัฒนายาและการรักษาที่มีประสิทธิภาพ จากนั้นทรงบรรยายต่อเนื่องในหัวข้อกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคต ซึ่งในปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆ ในผู้ป่วยแต่ละคน ที่แยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ ทำให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำมากขึ้น ช่วยให้แพทย์เลือกแผนการรักษาและยาที่ตรงกับการเปลี่ยนแปลงของโรค ทำให้ผลการรักษาดีขึ้น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงบรรยายพระราชทานแก่นักศึกษาเป็นครั้งที่สามสร้างความรู้ความเข้าใจตั้งแต่พื้นฐานการเกิดโรคมะเร็งกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์ที่จะนำไปสู่การพัฒนาวิธีการวินิจฉัยโรคมะเร็งซึ่งเป็นความหวังที่จะทำให้การรักษาโรคมะเร็งมีประสิทธิภาพดีขึ้นผู้ป่วยได้มีอายุยืนยาวขึ้นและอาจทำให้หายขาดจากโรคร้ายได้ในอนาคต